ไปแบบตำนาน เดอบรอยกับ 10 โมเมนต์น่าจดจำในทัพเรือใบ ตลอด 10 ปีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเควิน เดอบรอยสร้างโมเมนต์น่าจดจำมากมาย แต่เชื่อว่าต้องมี 10 ช่วงเวลาเหล่านี้ในใจแฟนเรือใบแน่นอน แม้ประกาศไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้หลายคนยังคงใจหายไม่น้อยเมื่อในฤดูกาลหน้าจะไม่มีเควิน เดอบรอยอยู่ในทีมอีกต่อไปหลังสโมสรตัดสินใจไม่ต่อสัญญาเพลย์เมเกอร์ตัวเก๋า กองกลางชาวเบลเยียมเคยเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวแพงที่สุดของแมนซิตี้เมื่อเขาย้ายมาจากโวล์ฟสบวกในปี 2015 ด้วยค่าตัว 55 ล้านปอนด์และในเวลานั้นเขากลายเป็นผู้เล่นที่ค่าตัวแพงเป็นอันดับ 2 ในฟุตบอลอังกฤษ รองจากอังเคล ดีมาเรีย ตลอด 10 ปีในถิ่นเอติฮัด KDB ทำผลงานเกินคุ้มเมื่อเทียบกับค่าตัวที่ซิตี้จ่ายไปพร้อมประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มาครองมากมายจำนวน 18 รายการกับทัพเรือใบสีฟ้า ตลอดเวลาเหล่านั้นเต็มไปด้วยช่วงเวลาน่าจดจำมากมาย และจารึกแข้งระดับตำนานอีกรายของแมนซิตี้อูฟานิวส์จะขอพาไปพบกับ 10 โมเมนต์น่าจดจำของเดอบรอยในสีเสื้อซิตี้ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ซัดประตูสุดสวยให้สิงห์บลูทีมเก่า เชลซีอาจเป็นสโมสรแรกของเควิน เดอบรอยในพรีเมียร์ลีกทว่าเขาแทบไม่มีความผูกพันอะไรมากมายนัก เมื่อเทียบกับ 10 ปีในแมนเชสเตอร์ซิตี้และเขามักโชว์ฟอร์มแจ่มใส่ทีมเก่าได้บ่อยๆ หนึ่งในนั้นคือเกมฤดูกาล 2017-18 ณ สแตมฟอร์ดบริดจ์ดาวเตะชาวเบลเยียมยิงด้วยเท้าซ้ายจากนอกกรอบเขตโทษ เอาชนะทิโบ กูตัว และช่วยให้แมนซิตี้คว้าชัยชนะ 1-0 ประตูนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนทั้งสำหรับการลุ้นแชมป์ของแมนซิตี้และสำหรับเดอบรอยเองเนื่องจากประตูนี้กลายเป็นข้อความถึงสโมสรที่เคยคิดผิดปล่อยเขาออกไป แชมป์ลีกหนแรกกับเรือใบชุด 100 แต้ม เดอบรอยย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคของมานูเอล เปเยกอรินี่ฤดูกาล 2015-16 ก็จริงแต่ฝีเท้า เซนส์บอลและความยอดเยี่ยมของเขาก็ทำให้กลายเป็นแกนหลักของทีมในยุคเป๊ป กวาร์ดิโอลาตลอดหลายปีหลังจากนั้น โดยเฉพาะในฤดูกาล 2017-18 ซึ่งคิงเคฟอร์เป็นหัวใจหลักในแดนกลางการสร้างสรรค์เกมของเรือใบสีฟ้าด้วยการทำไป 16 แอสซิสต์พร้อมพาเรือใบสีฟ้าในยุคเป๊ปคว้าแชมป์ลีกสมัยแรกรวมถึงนี่ยังเป็นแชมป์ลีกสมัยแรกของเขาอีกด้วย และนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของ KDB กับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองเพิ่มเติมอีก 5 สมัย คลาสของ KDB ในนัดชิง FA คัพปี 2019 เควิน เดอบรอยเคยโชว์ฟอร์มอันทรงพลังในสนามมาแล้วหลายครั้ง แต่การปรากฏตัวสั้นๆของเขาในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพปี 2019 นั้นสร้างอิมแพคต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างมาก KDB ลงมาในครึ่งหลังขององค์การแข่งขันซึ่งขับเคลื่อนให้แมนซิตี้กำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่โดยเขายิงได้1ประตูและจ่ายบอลให้เพื่อนทำประตูอีก1ลูกช่วยให้ทีมถล่มวัตฟอร์ด 6-0 คว้า 3 แชมป์ในประเทศได้สำเร็จ เหมาคนเดียว4ตุงใส่วูฟหากพูดถึงเกมที่เดอบรอยโชว์ฟอร์มได้สุดติงตลอด 10 ปีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คงหยิบยกมาพูดได้ไม่หมดแน่นอนแต่หากต้องพูดถึงเชื่อว่าหนึ่งในนั้นต้องมีเกมที่พบกับวูลแฮมตันในเดือนพฤษภาคมปี 2022 แน่นอน เดอบรอยทำแฮตทริกได้สำเร็จในเวลาเพียง 24 นาทีก่อนจะกดประตูที่ 4 ของตัวเองให้กับทีมได้สำเร็จพร้อมปิดท้ายชัยชนะอันน่าตื่นตาด้วยสกอร์ 5-1 ประตูแต่ละลูกแสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะของเขาที่แตกต่างกันออกไป เริ่มตั้งแต่การวิ่งสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษในช่วงท้ายเกม ลูกยิงไกลสุดแจ่มและการยืนตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบ แอสซิสต์พาเรือคว้าแชมป์ลีก เดอบรอยมักจะทำผลงานได้ดีแม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่กดดัน และหนึ่งในผลงานที่เรียบง่ายแต่สำคัญที่สุดของเขาก็เกิดขึ้นในปี 2022 KDB ถูกส่งลงสนามในครึ่งหลังซึ่งเวลาซิตี้ตามหลังแอสตันวิลล่า 0-2 ซึ่งหากจบด้วยสกอร์นี้จะส่งผลให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกทว่าเขาก็ค่อยๆเล่นอย่างใจเย็น ก่อนเป็นจุดเริ่มต้นให้ทีมกลับสู่เกม พร้อมทำ2แอสซิสต์ภายในเวลา 5 นาทีพา เรือใบสีฟ้า พลิกแซงด้วยสกอร์ 3-2 ช่วงเวลาเช่นนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้อาชีพของเดอบรอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เต็มไปด้วยถ้วยรางวัลความสำเร็จมากมาย และการแอสซิสต์ครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ง่ายๆ แต่ชัดเจนว่าแค่ส่งเขาลงสนามก็สามารถเปลี่ยนเกมได้แบบเหลือเชื่อ ฮีโร่ของซิตี้เซนเกมพลิกแซงเปแอสเช เดอบรอยโชว์ฟอร์มโดดเด่นบนเวทียุโรปมาโดยตลอด และฟอร์มการเล่นของเขาในรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกปี 2021 ที่พบกับปารีสแซงแชร์กอแอร์มองอถือเป็นหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดในอาชีพค้าแข้งเลย โดยเขายิงประตูตีเสมออันสำคัญในเลกแรกด้วยลูกยิงโค้งๆสุดสวยที่ทำให้แนวรับของเปแอสเชต้องตะลึง นอกเหนือจากประตูแล้วเดอบรอยยังครองเกมได้อย่างเหนือชั้นด้วยความมั่นใจ โดยเขาควบคุมจังหวะของเกมได้อย่างสม่ำเสมอ จนยากที่แนวรับของเปแอสเชจะต้านไหว ฟอร์มนั้นเองทำให้ซิตี้ได้เข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร แม้สุดท้ายต้องพ่ายให้กับเชลซีในนัดชิงดำก็ตาม คว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีจาก PFA ในปี 2020 ถือเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่เดอบรอยโชว์ฟอร์มการเล่นได้ยอดเยี่ยมที่สุด หลังผงาดคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของ PFA แม้ในปีนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้ารองแชมป์ลีกก็ตาม ในฤดูกาลนั้นเดอบรอยทำแอสซิสต์ได้ 20 ครั้งในหนึ่งฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกเทียบเท่ากับสถิติของเธียรี่ อองรีนอกจากนี้เขายังยิงได้อีก 13 ประตูในลีกด้วย ยิงให้เรือครบ 100 ลูก แม้ว่าคริสตัลพาเลซเอาชนะแมนซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศถ้วยครั้งสุดท้ายของเดอ บรอยกับแมนซิตี้แต่เขาสร้างความเสียหายให้กับ The Eagle มากเกินพอในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ลองดูฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของเขาที่เซลเฮิร์สพาร์คเมื่อช่วงปลายฤดูกาล 2023-24 เมื่อเขายิงได้ 2 ประตูและทำแอสซิสต์ได้ 1 ลูกในเกมที่พลิกกลับมาเอาชนะได้อย่างน่าทึ่ง 4-1 ซึ่งทำให้แมนซิตี้ยังคงเดินหน้าสู่ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 ปีติดต่อกัน เดอบรอยยิงประตูที่ 100 ให้กับสโมสรและทำให้แมนซิตี้ตีเสมอได้จากนั้นก็จ่ายบอลให้เออร์ลิงฮาลันด์ทำประตูได้ก่อนจะปิดท้ายชัยชนะด้วยการทำประตูอีกลูกให้กับตัวเอง ผู้สร้างจุดเปลี่ยนเกมดวลสาลิกา ย้อนกลับไปในเดือนมกราคม 2024 เดอบรอยไม่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยนับตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังในเกมกับเบิร์นลีย์ในวันเปิดฤดูกาล ดังนั้นทุกสายตาจึงจับจ้องไปที่นักเตะชาวเบลเจียนคนนี้เมื่อ เป๊ป กวาร์ดิโอลาส่งเขาลงจากม้านั่งสำรองในครึ่งหลังที่เซนต์เจมส์พาร์ค แมนซิตี้ตามหลังนิวคาสเซิล 2-1 และเสี่ยงที่จะตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงในขณะนั้นถึง 5 แต้มหากพวกเขาพลิกเกมไม่ได้แต่หลังจากลงสนามได้ 5 นาทีเดอบรอยก็ทำประตูตีเสมอให้กับทีมได้สำเร็จ จากนั้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเขาก็เสกสรรการจ่ายบอลแบบที่เขาเท่านั้นที่ทำได้ โดยพุ่งทะลุผ่านแนวรับสาลิกาดงและเข้าเท้าของออสการ์บ๊อบทำประตูชัยได้สำเร็จ ช่องว่างบนตารางคะแนนลดลงอย่างน่าทึ่งเหลือเพียง 2 แต้มต้องขอบคุณช่วงเวลาอันมหัศจรรย์ 2 ช่วงของเดอบรอยและการแทรกแซงของเขาถือเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้แมนซิตี้เบียดเอาชนะอาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีกในวันสุดท้ายของซีซั่น จารึกทริปเปิลแชมป์กับเรือใบ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเดอบรอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คงต้องยกให้ฤดูกาล 2022-23 กับการพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์หนแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพและแชมเปี้ยนลีกที่รอคอยมานาน ซึ่งทำให้การเดินทางสู่ยุโรปสมบูรณ์แบบในที่สุด และแม้ว่าอาการบาดเจ็บจะทำให้ KDB ต้องออกจากกรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกก่อนกำหนด แต่อิทธิพลของเขาตลอดทั้งฤดูกาลก็ยากจะมองข้ามได้ เดอบรอยทำสถิติแอสซิสต์มากที่สุดในแชมเปี้ยนลีก และสร้างช่วงเวลาสำคัญทั้งในนัดในประเทศและในทวีปยุโรป อีกทั้งการประสานงานของเขากับเออร์ลิงฮาลันด์นั้นก็ยากที่ใครจะหยุดยั้งได้